สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Ghost News หรือผีฮาคนเฮ และตอนนี้พี่โอก็ยืนอยู่หน้า standee ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโลตัสบางกะปินะครับ เนื่องจากว่าที่นี่มี standee ขนาดใหญ่และหลบมุมอยู่ใต้บันไดเลื่อนมีความสะดวกที่พี่โอจะทำคลิปได้โดยง่ายไม่มีใครผ่านไปผ่านมาแล้วก็เสียงรบกวนน้อยด้วยนะครับเพราะว่าคนขึ้นไปทางบันไดเลื่อนก็ขึ้นไปเฮฮากันอยู่ข้างบนเลยส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นแค่ทางผ่านห่างๆเท่านั้น พี่โอได้ดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินครับที่จริงแล้วตั้งใจจะดูแถวบ้านคือที่แฟชั่นไอแลนด์เนี่ยมีอยู่รอบเดียวรอบ 10:30 นและเรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนพร้อมกับภาพยนตร์ไทยเรื่อง Precious My Precious นะครับเรื่องรักแรกโคตรลืมยากและในวันที่ 26 ก่อนหน้านั้นก็มีตั้ง 4 เรื่องที่เข้าฉายในวันเดียวกันคือยอดนักสืบจิ๋วโคนันตอนมฤตยูใต้น้ำทมิฬควบสู้ฟัดหรือไรออนของเฉินหลงนะครับดิวนรกคนกินชาติหนังเกาหลีแล้วก็โป๊ปปราบผีรัสเซลโครสายสื่อสารนะครับเท่ากับว่าสัปดาห์นี้มีหนังเข้า 6 เรื่องและเรื่องที่ ต้องหลบมาอยู่ในซอกในมุมในโรงเล็กๆรอบเล็กๆก็คือเรื่องนี้ตามระเบียบเพราะว่าหนังอีก5เรื่องนั้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพูดแล้วก็น่าเสียดายน่าสงสารบริษัทสร้างหนังนะครับซึ่งที่จริงเขาก็ตั้งใจสร้างออกมาดีให้ได้มาตรฐานหนังไทยมากๆแล้วก็ยังมีรายการชิงรางวัลด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่พี่โอติดดูหนังเรื่องอื่นๆก็มีน้องคนหนึ่งคือน้องตี้นี่แหละน้องตี้มาตี้ Watch Movie มาตี้จอมเบิ่งหนังขยันขยอพี่โอมาว่าให้มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันเพราะเขามีชิงรางวัลแจกรถมูลค่า 500,000 บาท พี่โอก็ได้แต่งงนะครับว่าหนังทำเงินอยู่ในระดับหมื่นแล้วจะ หลักแสนก็ได้แล้วจะ เอารถ 500,000 บาทมาแจกได้ยังไงพี่โอก็สงสารเขาก็เลยไม่ร่วมรายการนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาต้องใช้บัตร2ใบใช้ตั๋ว2ใบแล้วก็ได้ชื่อเดียวพี่โอกตี้ก็ต้องแย่งกันนะครับว่าใครจะเป็นเจ้าของชื่อที่จะได้รถนี่ขนาดยังไม่ได้ส่งเลยนะคิดไปถึงตอนที่ได้รถแล้วครับก็เลยพี่โอเป็นคนเก็บตั๋วก็เลยไม่ได้ร่วมสนุกในรายการนี้ใครได้รถจากรายการนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เรื่องนี้จัดว่าเป็นหนังผีหนังตลกหนัง ที่ได้มาตรฐานของไทยเรื่องหนึ่งซึ่ง หนังประเภทผีตลกเนี่ยไม่ค่อยมีชาติไหนเขาทำกันนะครับมีประเทศไทยนี่แหละขยันทำแล้วก็มีปริมาณหนังผีตลกมากที่สุดก็เรื่องนี้ก็เป็นแบบอย่างเหมือนผีตลกที่เคยมีมาในหลายสิบปีที่แล้วก่อนหน้านี้มีน้องถามมาคนหนึ่งว่าหนังเรื่องนี้เขาตั้งใจจะทำให้ใครในปี 2566 ดูพี่โอก็คิดว่าเขาตั้งใจอยากจะย้อนกลับไปถึง ต้นกำเนิดของหนังผีตลกไทยคือทำหนังให้เป็นแบบอย่าง แต่ก็เต็มไปด้วยความทันสมัยนะครับมีการใช้แก้วเยติ มีการบอกว่า ผีสมัยนี้ไม่ลงตุ่มแล้วผีรู้เรื่องการลงตุ่มไปหมดแล้วมีความตลกเรื่องอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องนักข่าวทะเลาะกันเรื่อง ทันสมัยอย่างเช่นเลือกความสงบจบที่ลุงหมูกำนันหมูอะไรประมาณนี้พี่โอก็ขำตลกเป็นระยะระยะนะครับบางคนก็อาจจะตลกมากหน่อยตอนนี้โรงภาพยนตร์เมเจอร์จัดโปรโมชั่นหนังไทย39บาทและหนังต่างประเทศราคา79บาทเต็มไปหมดเลยเท่ากับว่าเป็นการคืนกำไรทำให้โรงภาพยนตร์กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่โอจะพูดถึงเรื่องปกมีน้องคนหนึ่งพี่โอทำปกนี้โพสต์แล้วน้องก็ทักมาว่ารู้เลยว่าพี่โอชอบหนังเรื่องนี้หรือไม่ชอบบางคนก็คิดว่าพี่โอเหยียดพี่โอบูลลี่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพี่โอจะขออธิบายหน่อยคำว่ามาตรฐานหนังไทยนั้นพี่โอพูดเองจากสายตาที่เห็นแล้วก็อ้างอิงจากปรมาจารย์ตลกคนหนึ่งเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้สร้างขึ้นตามแบบอย่างมาตรฐานหนังผีตลกไทยในอดีตแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เลยยอมรับและพิมพ์คำนี้ลงไปในปกนะครับส่วนคำว่าตลกกับผีเหอะนั่นก็หมายถึงว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีและเป็นหนังตลกเพราะฉะนั้นคำว่าสนุกกับผีเหอะก็คือชักชวนให้มาสนุกกันในโรงสนุกกับผีเหอะสนุกกับผีในเรื่องนี้ไงพี่โอก็ไม่ได้เขียนคำอะไรที่มันผิดปกตินะครับ ใครถามว่าเราดูหนังเรื่องนี้สนุกไหมเราก็ตอบทุกคนได้เลยว่าสนุกกับผีเหอะแต่สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าไม่สนุกพี่โอก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับยังมีคนที่ดูแล้วสนุกมากมายใครที่ไม่ชอบก็มีหนังเรื่องอื่นให้ดูอีกเยอะแยะบางคนก็ห้ามพี่โอนะว่าเรื่องนี้ไม่ดีไม่สนุกพี่โอดูแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้สนุกได้มาตรฐานหนังผีตลกไทยในอดีตทุกประการครับถ้าเราใช้ความรู้สึกเหมือนดูหนังผีตลกไทยเมื่อ30ปีที่แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในหนังที่เราชอบได้ในอดีตเช่นกันครับดูอย่างคำว่าผู้กำกับใน ไตเติ้ลของหนังเรื่องนี้ยังใช้คำว่ากำกับการแสดงอยู่เลยทั้งที่ประเทศไทยเราเปลี่ยนมาเป็นคำว่ากำกับภาพยนตร์มาประมาณ 20-30 ปีแล้วแสดงว่าเขาก็ตั้งใจที่จะทำให้หนังเรื่องนี้เกิดความรู้สึกกับคนดูเหมือนดูหนังเก่าจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบทพูดการแสดงต่างๆดูมันจะเป๊ะๆลงตัวไปหมดเราน่าจะดีใจและมีความสุขที่เห็นดาราระดับซุปเปอร์สตาร์จำนวนมากมาอ่านบทให้เราฟังนะครับเพราะว่าปกติแล้วคนเหล่านี้เขาจะด้นกันสดๆสนุกสนานแบบเป็นธรรมชาติได้เลยแต่เรื่องนี้ทุกคนแสดงแบบให้คนดูรู้สึกเหมือนเขากำลังท่องบทโดยเฉพาะตัวนางเอกนะครับนางเอกนี่พูดจาเหมือนอาขยานภาษาไทยชัดเป๊ะหน้าตาก็น่ารักและยังร้องเพลงเพราะนะครับเราได้ยินเพลงนี้ Happy Ending ดิ้งดิ้งดิ้งเนี่ยตลอดทั้งเรื่องและได้ยินไปถึงนอกโรง ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำจะเสียดายก็ที่เนื้อเรื่องเกิดขึ้นแต่ในหมู่บ้านเน้นคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับทั้งที่ชื่อเรื่องคือ Ghost News แล้วในเรื่องก็มีนักข่าวสองค่ายที่แย่งชิงกันทำข่าวผีโผล่ในหมู่บ้านนี้แต่นักข่าวกลับบทไม่เด่นเท่าไหร่ไปกระจายบทของคนในหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ทั้งคนและผีด้วยนะครับนอกจากผีแซกชุมแพก็ยังมีผีแม่นาคผีลูกชายชื่อแดงผีกระสือนี่กระสือเรื่องที่3แล้วนะเราได้ดูกระสือ ภายในเดือนนี้3เรื่องแล้วครับทั้งแสงกระสือภาค2ทั้งอาตมาฟ้าผ่าแล้วก็เรื่องนี้ก็มีกระสืออีกเรื่องหนึ่งเท่ากับว่าเดือนนี้มีหนังที่มีผีกระสือ3เรื่องด้วยกันในเรื่องมีแม่นาคมีนางนาคและมีโกวิทวัฒนกุลตอนแรกพี่โอเข้าใจว่า อาจารย์โกวิทเนี่ยอยู่ในเรื่องแดงพระโขนงไม่ใช่นะครับโกวิทวัฒนกุลอยู่ในเรื่องไอ้ไข่ส่วนแดงในเรื่องไอ้ไข่นะเป็นแค่ไก่นอกจากขวัญข้าวจะเป็นนางเอกสวยแล้วพระเอกชื่อพนะหรืออะไรเนี่ยหรือพลก็ไม่รู้พอสำเภานอเนนก็เป็นคนที่หล่อใช้ได้นะครับนักแสดงสมทบอื่นๆก็อย่างว่ามาแล้วเหมือนท่องบทให้คนดูส่วนตัวเอกของเรื่องก็คือพี่แซคชุมแพอีกแล้วครับ พี่แซคชุมแพนี่น่าจะทำสถิติเป็นนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์ที่ประทับใจคนดูมากที่สุดตอนนี้ก็เท่ากับ3เรื่องเข้าไปแล้วนะครับมี The Snake มี แถวตรงแสบอีหลีแล้วก็มีเรื่องนี้ ก็ต้องทำสถิติแข่งกับพี่แน็กชาลีนะครับเพราะแน็กชาลีนี่ก็มีเรื่องปิดป่าหลอนเกมเส้นผีวัยอลวนคนละ3เรื่องเท่ากันไปแล้ว ใครนึกถึงเรื่องอื่นที่2คนนี้ไปแสดงแล้วประทับใจอีกก็สามารถร่วมคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องที่แซคชุมแพตายแล้วก็เป็นผีออกมาอาละวาด ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนจนต้องหาหมอผีมาปราบแล้ววิญญาณต่างๆก็ออกมาช่วยกลายเป็นไวรัลในโซเชียลจนนักข่าวมาทำข่าวแล้วสุดท้ายจะจบลงแบบไหนอันนี้ก็ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันเอาเองหนังยังคงฉายในโรงภาพยนตร์อยู่นะครับพี่โอไม่สปอยแต่ก็จะขอบอก ได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบหนังไทยผีตลกมาตรฐานของ30ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรใหม่นะครับยังมีความทันสมัยปรากฏในเรื่องนี้อยู่หลายรายการแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบหนังแนวนี้ยังไงก็คงไม่ชอบอยู่ดีนะครับสำหรับพี่โอก็สนุกพอประมาณให้เรื่องนี้ผ่านครับ6เต็ม10ถ้ามีอะไรที่พี่โอพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยติดตามกันได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook TikTok และ YouTube ครับพบกันในคลิปอื่นๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ